เนาะ บางครั้งนั้นการปฏิบัติธรรมนั้น อาจจะประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย ต่อท่านผู้มีคุณ ต่อครูบาอาจารย์หรือว่าท่านผู้มีคุณทุกท่าน ด้วยทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีหรือด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ตาม ขอพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดอดโทษและอโหสิกรรม ให้แก่พวกเราทุกคนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ขอให้ท่านอดโทษและอโหสิกรรมให้พวกเราทุกคนนับตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเนาะและจะนำญาติโยมร่วมกัน หันธรรมยังวุตตาภะคะวะโตปุปปาคณมกาลังกะโลมาเต นะ
นะ
โม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
กมะตุโนพันเต
ขมะตุโนพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารตเย
ทวารัตเย
นะกัตตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
กมะตุโนพันเต
ขมะตุโนพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
หากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้อาจประมาทพลาดพลั้ง
ได้อาจประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพระพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
สืบกันมา
สืบกันมา
มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ปาน
มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระราชพรหมยาน
พระราชพรหมยาน
มหาเถระ
มหาเถระ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ท่านเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณ
พระราชภาวนาโกศล
พระราชภาวนาโกศล
และท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
และท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
ด้วยทางกายก็ดี
ด้วยทางกายก็ดี
ทางวาจาก็ดี
ทางวาจาก็ดี
ทางใจก็ดี
ทางใจก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้
ขอพระรัตนตรัย
ขอพระรัตนตรัย
อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพระพุทธเจ้า
พระปัจเจกพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
สืบสืบกันมา
สืบสืบกันมา
มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ปาน
มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระราชพรหมยาน
พระราชพรหมยาน
มหาเถระ
มหาเถระ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ท่านเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณ
พระราชภาวนาโกศล
พระราชภาวนาโกศล
และท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
และท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
ขอได้โปรดอดโทษ
ขอได้โปรดอดโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
ลำดับต่อไปตัวแทนพราหมณ์ชายหญิงก็จะน้อมนำเครื่องบูชาสักการะผ่านขอขมา กราบถวายกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส เสร็จแล้วก็กลับเข้าไปนั่งประจำที่เดิมเดี๋ยวเรารอกราบพร้อมกันเนาะ กราบ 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 ครับลำดับต่อไปก็ จะขอ กราบถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณได้ นำสาธุชน ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยในทำนองสารพันยะเพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
โยมร่วมตรวจพร้อมกันเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สั พุทธังสรณัง ยัม หังสัมมาสัมพุทธ ตโล ปุริสธรรมสารทิสัต ตาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวา ติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ลาคีบ่พันปัว สุว คน ทาคำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอทากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางผ่านนาลือพาน อันพ้นโศกวิโยภัย พร้อมเป็น ทาพิตาจัก สุดจาลันวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เช่นจมพระจักจริง กำจัด น้ำใจ ยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัน